นะครับก็สวัสดีนะครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับวันนี้ก็มีไม้ 15 ชุดนะครับมาให้จับจองกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยอดก็ยังไม่ยาวนะครับ <laughs> ยอดยังไม่ยาวนะครับท่านก็ไปเลี้ยงเอานะครับแต่ว่าโขดก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยยอดไม่ยาวนะครับแต่ว่าโขดนี่เท่าขวดน้ำ ขวดลิตรนะครับนะฮะ เท่าขวดลิตรนะครับหรือว่าใครอยากจะให้จัดชุดให้ใหม่นะครับอยากจะให้จัดชุดให้ใหม่ก็ลองโทรมานะครับก็อาจจะมีอยู่นะครับนะ ถ้ามีดอกที่ต้องการนะครับ สีม่วงก็จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 ชุดเนี่ยนะฮะสีม่วงล้วนๆนะครับอาจจะพอได้อยู่นะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูชุดที่1กันเลยนะครับ ชุดที่1นะครับนี่นะครับ ก็ประกอบด้วยนะครับชุดที่1นะครับก็ประกอบด้วยสีม่วงนะครับนี่สีม่วงนะครับ สีม่วงอันนี้สีเหลืองนะครับอันนี้ก็ อะไรนะ เนี่ยดอกแบบเนี้ยนะครับนี่ ดอกเนี้ยเพราะว่าใบมันแหลมๆนะครับใบแหลมๆคล้ายๆกันนะครับเขาเรียกว่าสี ลายๆนะครับแดงๆลายๆนะครับนะ ชุดที่1นะครับ ไปแล้วนะครับ550รวมส่งนะครับผมอันนี้มาตั้งโชว์นะครับไม่ได้ขายนะครับ <laughs> อันนี้ตั้งโชว์นะครับไม่ได้ขายนะครับ เอามาเพื่อ ประดับนะครับประดับเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้มาชุดที่2นะครับชุดที่2ก็จะมีเหลืองจักรพรรดินะครับ เหลืองจักรพรรดิแล้วก็จะมีขาวนะครับผมไม่มั่นใจตัวนี้ขาวหรืออะไรนะครับเนี่ยแต่ใบมันคล้ายดอกสีขาวนะครับ นะฮะ แต่ก็โขดสวยทรงสวยนะครับต้นนี้นะครับดูนะฮะ มีเอ็นซะหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วรากเขาก็ม้วนๆซะหน่อยไอ้ตัวนี้ ใบหงิกๆนะครับตัวนี้ใบหงิกนะครับดอกสวยนะครับเนี่ย นะฮะชุดที่2 550รวมส่งนะครับผมมาชุดที่3นะครับ ชุดที่3ก็จะมี สีโอรสนะครับดอกจุ่มตูมนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดอกมันกำลังตูมๆนะครับสีโอรสแล้วก็มีสีเหลืองนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับ นี่สีเหลืองนะครับอันนี้ก็สีม่วงนะครับรากสวยนะครับต้นนี้นะครับ นี่อนาคตใหญ่ๆไปสวยนะครับ ชุดที่3ผ่านไปนะครับ550รวมส่งนะครับ ชุดที่4นะครับก็จะมีสีเหลืองนะครับเหลืองนะครับ เหลืองนี่นะครับแล้วก็ม่วงนะครับ ม่วงนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นชมพูนะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่นะครับ550รวมส่งนะครับ ชุดที่4นะครับ มาชุดที่5นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับชุดที่5นี่ อุ้ยโขดใหญ่นะครับนี่กำไม่มิดจริงๆนะครับโขดนี่อันนี้สีม่วงนะครับ สีม่วงนะครับแต่ยอดไม่ยาวนะครับยอดยังไม่ยาวนะครับท่านก็ไปเลี้ยงเอาแป๊บเดียวนะครับมันยาวนะครับ นะฮะยอดแบบนี้เอาไปเลี้ยงให้มันยาวๆนะครับแต่ท่านได้โขดมาแล้วนะครับโขดเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับแต่ยอดเนี่ยใช้เวลาเดือนหนึ่ง2 เดือนมันก็ยาวแล้วนะครับนะแต่มันจะออกดอกก่อนนะครับ เพราะเลี้ยงไปสักพักหนึ่งมันก็จะออกดอกแล้วในพวกนี้นะครับ นะ ชุดที่1ก็จะมีสีม่วงนะครับ สีม่วงนะครับแล้วก็จะมีสีแดงนะครับ แดงนะครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับใหญ่นะครับแล้วก็เหลืองนะครับเหลืองนี่จะมี2กิ่งนะครับ2ยอดนะครับนี่ แบบนี้นะครับ550รวมส่งนะครับผม แล้วก็มีชุดที่6นะครับชุดที่6ประกอบด้วยแดงนะครับนี่แดงนะครับ นี่ใหญ่เบลอเบลาเลย นะครับแล้วก็ สี เหลืองๆโอรสนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีสีม่วงนะครับ ม่วงก็จะมีลีลาหน่อยนะครับ550รวมส่งเหมือนกันนะครับเอามาชุดที่7นะครับ ชุดที่7นะครับแบบนี้นะครับ ชุดที่7นะครับ ก็จะมีม่วงนะครับม่วงแล้วก็มาตัวนี้น่าจะเป็นแดงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นแดงแดงแดงกุหลาบแดงแบบนี้นะครับ แดงแบบนี้นะครับแดงออกเลือดเลือดนกนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้มันนานแล้วครับบานนานแล้วครับแล้วก็จะมีเหลืองนะครับ เหลืองต้นนี้นะครับ550รวมส่งนะครับชุดที่7นะครับมาชุดที่8นะครับ ชุดที่8นะครับชุดนี้นะครับ ก็จะมีเหลืองจักรพรรดินะครับแล้วก็ม่วงนะครับ เหลืองจักรพรรดิก็ต้นใหญ่อยู่นะครับโขดใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ม่วงนะครับม่วงก็โขดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ลีลาหน่อยนะครับ อันนี้ผมจำดอกไม่ได้นะครับ น่าจะเป็น ไม่ออกทางแดงๆนะครับออกทางแดงๆออกชมพูประมาณนี้นะครับนะออกโทนนี้นะครับไม่ออกเหลืองนะครับ550รวมส่งนะครับ ชุดที่8มาชุดที่9นะครับชุดที่9ก็จะประกอบด้วยอันนี้โอรสแน่ๆนะครับเนี่ยออกส้มๆโอรสนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็เหลืองจักรพรรดินะครับผม ชุดที่9 550รวมส่งเหมือนกันนะครับโอ้โหชุดนี้เนาะ ใครได้ไปนี่ก็ อ๋อ นะครับชุดที่10นะครับก็จะประกอบด้วยสีม่วง อันนี้ม่วง2ต้นเลยนะครับมีม่วง1ต้น นี่ม่วงต้นที่2แล้วก็มาต้นที่3นี่ จะออกสีชมพูหรือเปล่านะครับเนี่ยต้นที่3นี่โขด โอ้โห ต้นนี้โขดแก่นะครับดูจากยอดนะครับ โขดแก่กิ่งเก่านะครับกิ่งเก่า แล้วก็โขดแก่กิ่งเก่าแล้วก็โขดนี่ดูจากสีนะครับ โขดแก่กิ่งเก่านะครับ ต้นนี้มีอายุหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็550นะครับม่วง2ต้นนะครับรวมส่งนะครับผมนี่นะครับ เรามาชุดที่11นะครับ ทุกชุด550หมดนะครับชุดที่11ก็จะมีพระรสเมลีนะครับเนี่ย ต้นนี้นะครับพระรสเมลีก็สีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็จะมีสีเหลืองนะครับผมนี่550รวมส่งนะครับมาชุดที่12นะครับ โอ้ยปวดหลังแล้ว <laughs> โอ้ย ชุดที่12ก็จะมีเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็จะมีอะไรเนาะ อะไรเนาะอะไรเนาะน่าจะเป็นชมพูนะครับต้นนี้นะครับ เหลืองแล้วก็ชมพูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยชมพูนะครับแล้วก็จะมีโอรสนะครับ550รวมส่งนะครับผมนะ ชุดที่13นะครับ ชุดที่13ก็จะมี อันนี้เหลือง ไม่เหลืองก็ขาวนะครับเป็นต้นนี้นะครับ ผมว่าใบนี่คล้ายกันมากนะไอเหลืองกับขาวเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับแต่ว่ารากเขาสวยนะครับนะฮะดูรากเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ แล้วก็จะมีสีม่วงนะครับนี่สีม่วงนะครับแล้วก็จะมีสีโอรสนะครับ นะฮะ550รวมส่งนะครับไม่โอรสก็เหลืองนะครับตัวนี้นะฮะ เพราะว่า มันคล้ายกันเหลือเกินเหลืองกับโอรสเนี่ยมันโทนนั่นแหละครับนะฮะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะเป็น ดอกสี ไชไลนะครับเนี่ยนะครับ แดงไชไลนะครับลายขาวนะครับ ชุดที่14นะครับแล้วก็จะมีใบหงิกนะครับใบหงิกนี่ดอกสวยนะครับ ใบหงิกนี่ดอกสวยนะครับ แล้วก็จะมีสีขาว นะครับ นะ14นี่ยอดยาวนะครับใครเอาไปนั่งแท่นได้เลยนะครับตัดนี่เลยนะฮะ550รวมส่งนะครับผม15นะครับผม ก็จะมี เหลืองจักรพรรดินะครับ15นี่ครับ ก็จะมีเหลืองจักรพรรดินะครับ แล้วก็จะมี เป็นอีกเหลืองหนึ่ง เอ้ย น่าจะเป็นขาวนะครับ นะอันนี้น่าจะเป็นขาวนะครับขาวแล้วก็จะมีชมพูนะครับ นะออกชมพูนะครับอันนี้ออกโทนชมพูนะครับ550รวมส่งนะครับ ดูโขดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับเอาโขดไปเถอะครับนะฮะ550รวมส่งนะครับรวมทั้งหมดก็15ชุดนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆนี่ก็ อาจจะจัดได้อยู่ประมาณสัก 2-3 ชุดนะครับเนี่ย อันนี้ก็สีม่วงนะครับผม สีม่วงนะครับอยากได้สีม่วงสัก 2-3 ต้นนี่ก็บอกมานะครับ อุ้ยโขดใหญ่ เลี้ยงแป๊บเดียวยอดก็ยาวแล้วครับ นะก็หลังจากนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงคุณป้านะครับนะ คุณป้าโอ้ส่งไลน์กันมาทุกเช้านะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ส่งมาทุกเช้าผมก็ดีใจนะครับผมก็ชื่นใจนะครับแม้กระทั่งคุณป้าที่อยู่เมกาโฮมนะครับ คุณป้า เมกาโฮมอลันนะครับใครอยากอุดหนุนก็ไปได้นะครับ <laughs> แล้วก็พี่อิงออนนะครับเชียงใหม่นะฮะส่งทักไลน์กันมาแต่เช้านะครับแล้วก็คน เพื่อนนะฮะที่อยู่ชัยภูมิอีกคนนึงนะครับแล้วก็ลุงนะครับแถวๆใกล้ๆนะครับนะฮะส่งมาทักทายกันทุกเช้าเลยนะครับนะฮะแล้วก็พี่อะไรเนาะ อยู่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับอยู่น่านอยู่ใต้โอ้เยอะนะครับเอ่ยไม่หมดนะครับนะ ก็คงไม่ว่ากันเนาะ เอ่ยนามกันมาอย่างนี้นะครับ นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ทัก ไลน์กันมานะครับแล้วก็ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่อุปการะคุณนะครับนะด้วยดีเสมอมานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับผมนะ ก็มีพี่ อยู่ไหนเนาะอยู่สมุทร ปราการเนี่ยนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับนะที่อุดหนุนกันมานะครับขอบพระคุณมากนะ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ผมนะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะครับ พระคุณนะครับ ก็มีแต่การ feedback นะครับ ด้วยความรู้นะครับ ที่ผมพอจะมีแล้วก็พอจะให้คำปรึกษาได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ไม่ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่ก็พอจะแก้ปัญหาเป็นแนวทางนะครับ บางครั้งนะครับปัญหาของท่านอาจจะมือใหม่ ผมเข้าใจนะครับ ว่ามือใหม่จริงๆนะครับ แม้กระทั่งว่าการปลูกนะครับ บางคนก็ บอกว่ากลัวมันจะปลูกจะไงปลูกยากปลูกอะไรต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปลูกไม่ยากนะครับนะเริ่มแรกก็ลองก้นด้วยกาบมะพร้าวนิดนึงนะครับ แล้วก็ดินผสมที่เราไปซื้อมาตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็ผสมกาบมะพร้าวหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาดินผสมลงไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยออสโมโคสนะครับ นะแล้วก็เอาไม้เราลงไปนะครับ แล้วก็เอาดินเรากลบอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าฝังให้มิดโคนนะครับ ฝังให้มิดโคนหมายถึงนะครับ สมมุติว่าเราใส่ อย่าฝังให้มิดโคน แล้วก็อย่าใช้กระถางใหญ่เกินตัวนะครับ สมมติว่าอันเนี้ย กระถาง8นิ้วใช่ไหมครับ กระถาง8นิ้วท่านก็ต้อง อันนี้มันเคยอยู่กระถาง8นิ้วใช่ไหมครับดูนะบริเวณรอบๆนะครับ เนื้อที่เขามีดินมีแค่นี้เองนะครับ แต่ท่าน ใช้กระถาง10นิ้วนะครับ10นิ้วเนี่ยไปใช่ไหมครับ แล้วมัน10นิ้วมันสูงใช่ไหมครับ ท่านก็อย่ากบให้มันเกินโคนหมายถึงว่ากบถึงคออย่างเงี้ยนะครับ เอาดินใส่ถึงคอนี่ก็ไม่ถูกต้องนะครับ เน่านะครับ อันนี้ก็พูดถึงมือใหม่เนาะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่กรุณาให้ใส่นะครับ ใส่เท่ารอยเดิมนะครับ หรือว่าเนี่ยรอยเดิมเขาก็จะมีนะครับ มีรอยอะไรขาวๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีรอยเดิมอยู่นะครับ เหมือนกับว่า โดนคราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็จะใส่ให้มัน อย่าใส่ให้ยกเกินไป แล้วก็จะใส่ให้สูงเกินไปนะครับ ถ้าสูงเกินไปราก ต้นไม้หายใจไม่ออกมันก็มีสิทธิ์เน่านะครับนะดินปลูกก็ควรจะให้โล่งๆหน่อยนะครับ โล่งในที่นี้ก็หมายถึงว่ารดน้ำไปก็ไม่ใช่ว่าไหลโจกลงเลยนะครับรดน้ำไปก็ให้มันวืบวืบลงไปหน่อยนะครับ แบบว่าให้มัน ระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่แห้งไม่โล่งเกินไม่โล่งเกินไปนะครับ แล้วก็ระบายน้ำ ได้ดีนะครับ เอาปานกลางปานกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าโล่งเกินไปเนี่ยรากมันก็ ไม่จับใช่ไหมครับนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจยังไงก็ลองไปดู ย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมลงไว้นะครับผม ฮะก็โอเคนะครับ ก็อธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ผมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ จากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมขอขอบพระคุณมากๆครับ ผมสวัสดีครับ